คุณผู้ชมฮะเมื่อวานเราเพิ่งเล่าเรื่องนี้ไปแต่หลายคนน่ะ สนใจไม่เป็นไรเปิดคลิปลุงขึ้นมาก่อนเป็นลุงที่ถูกลอตเตอรี่12 ล้านเมื่อวานเห็นแล้วอยากรู้ไหมวันนี้วิถีลุงเป็นยังไงเปิดภาพลุงเมื่อวานนี้ขึ้นมาก่อนฮะตอนที่ลุงดีใจลุงเป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้างย่านบางพลีสมุทรปราการกำลังกอดกับลูกสาว
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าถูกรางวัลที่1 12 ล้าน คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็เลยบอกว่าเฮ้ยลุงโชคดีมาก ได้ภาพไหมครับ มีภาพเป็นคลิปเลยที่เขาโผกอดกัน
ใช่ พอรู้ว่าถูกปุ๊บโอ้โหโผกอดแบบทรุดลงไปขนาดนั้นเลย
ทำไมต้องฆ่าตาเขาล่ะที่อื่นก็เปิดหน้าไปหมดแล้วลุงไม่ได้ทำอะไรผิดหรือว่ากลัวคนจะมายุ่งกับลุง
อา ใช่อาจจะกลัวลุงญาติเยอะ
ผู้ชมครับอย่าไปกวนลุงเพราะวันนี้ลุงบอกกับเราว่าชีวิตลุงเปิดใจลุงนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมฮะกว่าจะถูก12 ล้านและถ้าดูจากในคลิปคุณผู้ชมเชื่อไหมลุงมีลูกสาว9 ขวบด้วยใช่ไหม
ใช่1 คน
และเห็นบอกว่าภรรยาลุงคุณผู้ชมฮะมีภาวะเส้นเลือดตีบมีลูก9 ขวบด้วยกัน1 คนภรรยาอาการไม่ดีต้องออกจากโรงงานมาขายของในตลาดขายก็ไม่ดีอีกชีวิตแกลำบากมากส่งค่างวดมอเตอร์ไซค์
ค่ะ อืม
3 คันมีแก๊งเงินกู้นอกระบบมาเก็บเงินแกอีกจนวันนี้คุณผู้ชมฮะ
อืม
แกตัดสินใจอยากรู้ไหมทำไมถูก12 ล้านฟังดีๆลุงบอกว่าตอนแรกพอเมียป่วยหนักตัวเองติดพนันอีก
อืม ค่ะ
ชีวิตช่างมืดมนเหลือเกิน
อืม
หลังจากนั้นพอเมียตาย 24 พฤศจิกายนจุดธูปบอกกับเมียว่าพี่ขอเลิกเล่นพนันตลอดชีวิต
อืม
และเธอไม่ต้องห่วงพี่ให้สัจจะพี่จะเลี้ยงดูลูกของเธออย่างดี
ค่ะ
คุณผู้ชมครับจากคำอธิษฐานและสัจจะวาจาที่ให้กับเมีย แกถูกหวย12 ล้าน
อืม
แกบอกว่าเชื่อว่าภรรยาทิ้งปาฏิหาริย์เอาไว้ให้กับผมเพราะภรรยาเขารักลูกสาวมากยืนยันนะครับเงินที่ได้ส่วนหนึ่งจะไปสร้างระฆังที่วัดในจังหวัดเพชรบูรณ์บ้านเกิดภรรยาและที่สำคัญก็คือตอนนี้แบ่งเงินให้กับญาติเมียอีก
ค่ะ อืม
ใจดีมากอีก 300,000 แล้วใช้หนี้ไฟแนนซ์แก๊งเงินกู้ไม่ต้องกวนลุงลุงจะจ่ายให้หมด
ค่ะ
150,000ที่สำคัญผมจะฝากเงินให้กับลูกจนกว่าเขา18 ปีแล้วเขาจะได้ถอนออกมาใช้
ค่ะ
เมียผมที่ตายไปดวงวิญญาณจะได้สบายใจว่าผมไม่เอาหวยไปถลุงหมด
ปกติผมจะไม่เชื่อเรื่องแบบนี้เลยนะ
ครับตอนนี้ล่ะ
ตอนนี้คือ ผมเชื่อว่ามันเป็นปาฏิหาริย์เขาคงจะห่วงลูกเขาลูกสาวอายุแค่9
อืม
ขวบ
ครับ
อยู่แค่ป.3
เออกลัวว่าแบบเรื่องเรียนเรื่องทุนการศึกษาอะไรเงี้ยเนาะ
เขา ใช่เขากลัวว่าคิดว่าลูกสาวเขาจะลำบากเขาเลยทิ้งสมบัติทิ้งอะไรไว้ แบบนี้ไว้ให้
อืม
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งผมจะซื้อบ้านให้ลูกสาวอยู่เพราะทุกวันนี้เช่าเขาอยู่
ครับ อืม
จะได้ไม่ลำบาก
ครับ
แล้วก็ช่วงประมาณบ่ายโมงของวันหวยออก ผมก็พูดกับแฟนผมว่า ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งเถอะถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งอ่ะ สวยจะเอาอะไรสวยนี่คือแฟนผมไง
อ่า
ชื่อสวย สวยจะเอาอะไรจะเอาหอระฆังหรือจะเอาซุ้มประตูวัด
อ่าก็คือจะทำบุญต่อบุญให้กับแฟนด้วย
ผมก็ ใช่ผมพูดแบบนี้
แสดงว่าบนบานกับคนในครอบครัวจะสร้างหอระฆังกับประตูบ้านประตูวัดขออภัยย้ำนะฮะลุงนี่คือ12ล้านแล้วลุงแกน่ารักมากวันนี้ชีวิตคนลำบากย้ำนะฮะวันนี้เราเจอแจ็คพอต2คนแล้วอีกคนหนึ่งคือพี่ติ
ปฏิวัติ 12 ติ
144ล้าน
ค่ะ
อ่ะยินดีด้วยครับ
ดูออนไลน์ไม่สะดุดบนแอป 34 HD ดูสดกดโหวตทันกระแส ไม่อยากตกเทรนด์กดโหลดเลย
อย่าลืมกดติดตามช่อง Amarin TV และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เราไม่อยากให้คุณพลาดข่าวสารและรายการดีๆ กดตรงนี้เลยค่ะ